สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทำไลค์เยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การทำไลฟ์เยอะๆนะครับไลฟ์ตรงนี้
ไลค์คือ ไลค์ไอ้ตรง เนี่ย
นะครับไลฟ์ตรงนี้
ไอ้ตรงเนี้ย
คือ
นั่นแหละ
ทุกคนอย่าว่าผมนะว่าผมโกหก
คือแต่นะครับทุกคนอย่าว่าผมนะว่า
เพราะว่า ไอ้พวกนี้ผมมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน
สร้างเอา เพราะว่าสติกเกอร์ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผม ขั้นแรกนะครับ
โอเค
กดมาที่คอมเมนต์นะครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็กดมาที่คอมเมนต์นะครับ
พิมพ์ว่า
แล้วก็พิมพ์ว่า ทัด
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 E
e
G
spacebar free
E
นะครับ แล้วก็ พิมพ์ว่า
เอาไลค์เท่าไหร่ก็ได้นะ
วัน
จะเอา
ทุกคนจะเอาไลค์กี่ไลค์ก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเอา 1M
ทัด E ฟรี
นะครับ ส่งไป นี่เราก็จะเป็นแบบนี้
แล้วก็ ทำการรอประมาณ
แล้วเราก็รอนะครับ 5 นาทีนะคร
ปัระ
บ 5 นาที
5 นาทีนะ
ใช่ เราต้องรอ 5 นาทีครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกันตอน 5 นาที 5 นาทีผ่าน โอเค นี่ไงมันขึ้นแล้วด้านนี้ ด้านซ้าย มันขึ้นแล้วนะครับ นี่ไงเราได้จริงๆ 1M นะครับ แต่ทำไมถามว่ามันเป็น M1 มันเป็นเพราะว่าเกมเนี่ย มันไม่สามารถ ทำ 1M ได้ ใช่ครับทุกคนมัน 1M ไม่ได้ก็เลยต้อง M1 นะครับ โอเคครับ คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย